จะดาม อุ๊ย แต่ว่าจะกินแบบมันยากขนาดนี้นะ <coughs> สำลักแค่ work from home มีไอ้นี่ผมก็พอใจละ รสชาติเหมือนกินในกระป๋องเลย <laughs> กราบสวัสดีครับ ทุกๆคนพบกับผมขนุนและช่อง kanunzsos วันนี้เรามาลองของอีกแล้ว ของอะไรนั้นก็คือ จะดาม มันคือที่กดเบียร์แบบ Home Use นี่โอ้โห ก็มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่า ลองไปพร้อมกันเลย เห็นหน้าตาประมาณนี้ ที่มาที่ไปมันยังไง พอดีว่ามีรุ่นพี่อ่ะเขาเอามาให้ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันน่าจะดูแบบว่า เก๋ๆเฟี้ยวๆดีอ่ะ ก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูแล้วกันว่ามันทำงานยังไงแล้วแบบข้างในมันมีอะไรบ้าง ก็ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวดูรูปร่างหน้าตาของมันก่อนเลย ก็ ถ้าดูก็ มันก็ ประมาณสูงประมาณเนี้ย อันนี้ก็เป็นคันโยกใช่ไหม แล้วตรงนี้ก็เป็นหัวจ่าย เสร็จแล้วมันก็มีตัวที่เป็นตัวนี้ ปึ๊บ อันนี้มันยืดออกมาด้วยนะ เพื่อแบบจะได้เอาออกมาใช้ง่ายๆ ปึ๊บ อันนี้คืออะไร นี่ ผมให้ดูก่อน มันเหมือนว่าเราต้องเอาตัวเนี้ย ไปแช่เย็น แช่ในช่องฟรีซอ่ะ เพื่อให้มันเย็น เสร็จแล้วเราก็เอามาล้อมกระป๋องไว้ เพื่อให้กระป๋องมันเย็น โอ้โห อะไรจะต้องแบบ ขนาดนั้น นี่เดี๋ยวผมวางไว้ข้างๆนี้ก่อน ปึ๊บ แล้วก็นี้ตัวนี้เป็นท่อดูด นี่เป็นท่อดูดเฉยๆ แล้วก็ทีนี้ก็มาตัวข้างบน เรากดแป๊กทีนึงใช่ไหม แล้วก็เปิด เดี๋ยวเปิดมันออกมา ข้างใน ไอตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่เป็นหัวกด ถ้าเกิดว่ากด มันมีกดแบบอย่างเงี้ย คือเราต้องกดค้างใช่ไหม กับกดแบบเนี้ย คือแบบว่าเราปล่อยมือ ถ้าได้ยินจะได้ยินเสียง แปลว่ามอเตอร์มันกำลังดูดอยู่ ทีนี้มันทำงานยังไง คือแปลว่าเราอ่ะ ต้องใส่ถ่านให้มันด้วย ตัวนี้เป็นถ่านอะไรวะเนี่ย ถ่าน AA 2A ถ่าน 2A สองก้อนนะ อย่าใส่สลับด้าน ปึ๊บ มันก็มีตัวข้างใน ไส้ข้างใน ด้วย ซึ่งเดี๋ยวตัวนี้นะ เราต้องค่อยๆออกมา เดี๋ยวเรา โอ้โห ลำบากน่าดูเลย อันนี้มันจะเป็นเหมือน โอ้ เป็นท่อน้ำดูด แล้วก็เหมือนอันนี้เป็นอะไรไม่รู้อะแต่ว่า ผมก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ แต่ว่าเขาให้บิดเอาตัวเนี้ย อุ๊ยมีของเดิมค้างอยู่ ตัวเนี้ยครับ กับตัวเนี้ย สองอย่างเนี่ย ต้องเอาไปแช่ในช่องฟรีซให้มันเย็นๆนะ เสร็จแล้วค่อยแบบว่ามันเริ่มทำงานได้ เดี๋ยว เอางี้ดีกว่า ผมเอาพวกเนี้ยไปแช่เย็นก่อนให้มันเย็น เสร็จแล้วเราจะมาลองดูว่าใช้งานจริงอ่ะมันเป็นยังไง เมื่อกี้เราเอาไปแช่เรียบร้อยแล้ว เราเอาออกกลับมาเรียบร้อย ตอนนี้ก็คือเย็นแล้ว โอ้เย็น เย็นเจี๊ยบ ก็ทีนี้เราทำการประกอบกลับเข้าไปนะ อุ้ยตก ยังไงวะเนี่ย ก็เอาอันนี้ประกอบ มันจะมีล็อกของมันอะแล้วเราก็ใส่ให้มันตรงล็อก ใส่ให้มันตรงล็อก ถ้าเกิดว่าจะกินแบบให้มันดูไฮโซแล้วมันยากขนาดนี้นะ ผมหาล็อกมันไม่เจออะเอาได้ละ ถ้ามันเข้าล็อกเดี๋ยวมันฟึบเข้าล็อกเลยทีนี้มันจะแน่นแล้ว เสร็จแล้วเราก็ เอาไอ้ตัวเนี้ย มาใส่เข้าไปในกระบอก เหมือนเดิม เนี่ย มันจะเหมือนว่ามีปุ๊บใส่เข้าไปเสร็จแล้วก็กด ให้มัน เข้าที่พอหลังจากนั้นปุ๊บเราเอาไอ้ตัวเนี้ยที่เราแยกออกมา หย่อนกลับเข้าไป แล้วก็ให้หัวตัวเนี้ยมันออกมาที่ตรงที่กด ปั๊บ เรียบร้อยเสร็จแล้ว แล้วก็ หลังจากนั้นอันนี้ถึงตาพระเอกเราแล้ว มันเป็นเขาเรียกอันนี้มันเป็นที่กดเบียร์ใช่ไหมแต่ผมไม่รู้ว่าถ้าเอาเบียร์มาใช้จริงอ่ะมันจะติดปัญหาอะไรหรือเปล่าผมก็เลยขออนุญาตเป็นน้ำอัดลมแทนแล้วกันทรงกระป๋องสูง ก็ เบื้องต้นนะคือถ้าเกิดว่าเราเปิดปุ๊บแล้วก็กินเลยก็คือได้กินแล้วอ่ะแบบ อย่างเงี้ยก็คือได้กินแล้วอ่ะ <coughs> สำลัก เย็นด้วยแต่ว่าทีนี้ก็คือ มันธรรมดาไปไง อ๋อคือถ้าไม่ใช้กระป๋องอ้วนนี่ มันติดว่ะมันหลวมอ่ะ เหมือนไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลย เราควรใช้กระป๋องอ้วนนะแต่ว่าผมหาอะไรที่มันเป็นแบบที่ไม่ใช่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่ว่าเป็นกระป๋องอ้วนไม่เจอไง ก็คิดซะว่ามันเป็นกระป๋องอ้วนแล้วกัน ทีนี้ทำการใส่เข้าไปใช่ปะ แล้วก็เอาสายอันเนี้ย เนี่ยจุ่มเข้าไป ในขวดแล้วก็ดันกลับเข้าไปปึ๊บ ทีนี้มันจะมีจุดที่แบบว่าไอ้นั่นอยู่คือเราต้องดึงไอ้ตัวเนี้ยลงมาใช่ไหม แล้วให้มันแบบว่า ให้มันแน่นน่ะชิดอยู่กับไอ้ตัวปากอ่ะให้มันปุ๊บปิดสนิทเลยนะ แล้วเราก็เอาไอ้ตัวเนี้ยใส่เข้าไป ปึ๊บแล้วเราก็มาดูกัน ว่ามันจะเป็นยังไง เอาละครับ เอาแล้วครับ ไม่มีอะไรออกมา เอาใหม่นะผมก็แบบ ปึ๊บ ดูดขึ้นไหม ดูดขึ้นไหม ทำไมมันดูดไม่ขึ้นเอ้ยออกแล้วเอ้ยน้ำออกมาแล้ว เฮ้ยอย่างที่ผมบอกนะว่าเฮ้ยเราอ่ะต้องเอาไอ้ตัวปากอ่ะมาชิดกลับมากทีนี้ผมเลยต้องใช้มือกดไว้ เอ้ยพอเอามือออกเนี่ยมันหลุดเลยเห็นไหม ปึ๊บ เป็นไงอันนี้คือความแบบไฮโซไฮโซของเรา ขอชิมก่อนแล้วกันนะ รสชาติเป็นน้ำองุ่นแค่ work from home มีไอ้นี่ผมก็พอใจละ โอ้โห นี่ หยดสุดท้ายยังเก็บได้ เวลาที่กินผ่านเครื่องเนี่ย รสชาติเหมือนกินในกระป๋องเลย <laughs> เฮ้ยถ้าเกิดว่าเราไม่เอามาใช้กับพวกกระป๋องอะแต่เอามาใช้กับพวกนมที่เป็นขวดอะ มันจะได้ปะวะ เดี๋ยวลองดูดีกว่าต่อไปเรามาดูไอเทมที่เป็นขวดนมกันบ้าง ถ้าเกิดว่าแบบ ทำไมเราต้องมานั่งกิน beer หรือกินอะไรแบบชิลๆเท่ๆอะเรามันกินนมแบบเท่ๆไม่ได้หรอ ใช่ไหม ดูว่าเครื่องนี้มันจะอเนกประสงค์ไหมก็เหมือนเดิมเลยนะเดี๋ยวเรา แค่เปลี่ยนไอตัวที่ใส่ลงไปเฉยๆใส่เข้าไป เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลย ทีนี้เราทำการดึงไอตัวเนี้ยลงมาเหมือนเดิมนะมันจะได้ปะวะมันอาจจะได้นะ เดี๋ยวดูนะมันจะออกไม่ออก ซ้ายหรือขวาวะ นี่ เอ้ยเอ้ยนี่มันเหมือนน้ำอันเก่าอ๋อเอ้ยมันออกมันมา เอ้ยมันดูดได้ สรุปก็คือเครื่องนี้อะไรก็ได้ ดูจากอะไรก็ได้ทั้งหมด พอแล้ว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  อย่ากินนมเยอะไป เฮ้ยเฮ้ยมันมาว่ะมันมามันดูดได้โอ้หยดหยด รสชาติเหมือนกินจากขวดอีกแล้ว <laughs> โอเคเรามาสรุปกันดีกว่า ไอ้เครื่องนี้เป็นเครื่องที่เรียกว่าดูดอะไรก็ได้ที่มาจากขวดหรือจากกระป๋องแล้วกัน ก็ขั้นตอนมันก็แอบยุ่งยากนิดนึงเนาะมันต้องแบบเอาพวกไออุปกรณ์ทำความเย็นมันอะไปแช่ในเย็นก่อน เพื่อให้มันเย็น เสร็จแล้วเราก็ต้องเอาพวกอะไรที่ซื้อเป็นกระป๋องอะซึ่งมันเย็นอยู่แล้ว <laughs> มันไม่เย็นแทนที่เราจะเปิดแล้วก็กินเลยเราเอามาผ่านเครื่องนี้เพื่อให้มันดูเท่ หนักกว่านั้นคือหมดเสร็จแล้วก็เราต้องเอาไอ้พวกนี้ไปล้างอีก โอ้ <laughs> เพื่อนๆคิดว่าไงกันบ้างครับ การมีตัวนี้อยู่ แต่ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้รีวิวเจ้าเครื่องกดน้ำจากกระป๋องแล้วกัน ผมเรียกอย่างนี้ดีกว่า มันดูน่าจะไม่ใช่เครื่องกดเบียร์แล้ว ทุกคนคิดว่าเป็นยังไงนะครับ ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้ ก็หรือ inbox มาบอกก็ได้ คราวหน้าเราจะมาลองของอะไรกันอีก อย่าลืมติดตามนะครับ แล้วเจอกันสวัสดีครับ ก็ที่เห็นโต๊ะว่างๆอย่างนี้ครับ ที่จริงก็คือเราสปอนเซอร์มาตั้ง แล้วก็นี่ครับ ตรงนี้เลยครับ โบ๊ะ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  สามารถแปะโฆษณาได้หมดเลยครับ